โอเคครับก็กราบสวัสดีรักแฟนเพลงทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับLuangKhaiแต่ไม่มีไข่สักตัวเลย <laughs> บ้าไปแล้ว วันนี้ท่านผู้ชมหลวงไข่จะมาแนะนำวิธีการที่เราที่จะได้สัตว์เลี้ยงสีฟ้าแบบฟรีๆนะมาดูแบบนี้นะฮะไม่ต้องไปเติมแพ็คอะไรเริ่มต้นอะไรเลยนะฮะวันนี้หลวงไข่จะมาบอกวิธีซึ่งหลวงไข่ก็ได้มาแล้วเห็นไหม Yes ซึ่งตัวละครที่เป็นสัตว์เลี้ยงนี่มันส่งผลต่อตัวละครทีมเรามากเลยนะหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะท่านผู้ชมนะฮะมันจะเพิ่มพวกเอฟเฟกต์ต่างๆจาก 20 เป็น 30% แล้วพลังโจมตีอะไรอย่างนี้ก็เพิ่มขึ้นเยอะแล้วฮิวแรงด้วย ซึ่งก็มีอยู่ตัวเดียวนี่แหละ <laughs> แล้วก็มีไอปูรินะซึ่งก็มีกันทุกคนอ่ะวิธีที่เราจะได้สัตว์เลี้ยงแบบสีฟ้าแบบฟรีๆมาร่วมทีมนะฮะนี่ลงไข่สายฟรีจริงไม่ได้โม้ดูนี่แดง2ตัวแล้วบ้าไปแล้วเทพแค่ไหนโอ้มาหลวงไข่จะให้มาดูในร้านค้านะครับมาดู ในสินค้าเบ็ดเตล็ด
Oh my, looks like you could use some new items. Come have a look around.
แล้วมาดูที่โทปัสนะครับนี่ฮะโทปัสเนี่ยสามารถเรียกสัตว์เลี้ยงหายากในตำนาน1ใบนะครับผมก็คือตัวสีฟ้านั่นเองใช้ 3,000 โทปัสนะฮะไม่ได้ใช้น้อยนะใช้ค่อนข้างเยอะเลยแหละโทปัสหาได้จากไหนนะครับมันหาได้จาก arena นะครับผมเข้ามาที่ arena ตรงนี้นะฮะ แล้วเข้าไปที่สงครามทะรั่วไปแล้วเข้าไปในสงครามตรงนี้ เห็นไหมครับนี่เวลาคุณผ่านแต่ละขั้นนะครับผมมันจะได้รูบี้และได้โทปาสมานะครับหลักพันเลยนะครับผมผ่านแค่สักขั้น2ขั้นก็เอาไปซื้อตัวละครสีฟ้าแบบฟรีๆได้แล้วในสัตว์เลี้ยงเห็นไหม บางคนยังใช้ตัวเกียวอยู่เลยก็เล่นดันแรงนะครับผมวันละ10รอบอย่างน้อยนะฮะถ้าได้เยอะกว่านั้นก็ดีถ้าไหวนะถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านนะครับเหมือนหลวงไข่เนี่ยจะใช้เซตนี้ดันนะครับหลวงไข่เพิ่งได้ตัวไอรีนแดงมาใหม่แต่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับอ๋อแล้วที่หลวงไข่นี่ไม่ได้เปิดตัวเยอะเท่าไหร่ก็เราไปเน้นตรง mastery นะฮะนี่ เราไปเน้นปลด mastery นะครับผมเพราะมันจะใช้ ruby เห็นไหมครับใช้ทั้ง 2,000 กว่า ruby นู่นแต่ว่านี่เห็นไหมผลมันเยอะนะสมมุติว่าเพิ่มความเสียหาย skill เดียวของพันธมิตร 40% น้องโคซิสยิงขี้แต่ปกติมันจะได้ตามเลเวลใช่ไหมแล้วคิดดูกว่าเราจะเลเวล 45 50 นะเลเวลบัญชีนะครับ มันใช้เวลานานนะครับเราเอาทีมหลวงไข่นี้ไปให้ดูกันเลยนะฮะ
Hear my song.
เฮียหมายสอง ไปโอ้มีสไปซ์ว่ะ คือมีสไปซ์แล้วหลวงไข่ค่อนข้างจะ แพ้ทางอ่ะดูดิคือมันจะแบบ stun เรานานมากอ่ะ ทำให้เราไม่ได้ฟูเห็นไหม LuangKhai จะฟื้นฟูเรื่อยๆนะคุณดูคำว่าฟื้นฟูบนตัวละครสีเขียวเห็นไหมครับผมแล้วดูน้องโคเซตของ LuangKhai อยู่ไหนแล้วเอาอยู่นี่ เปลี่ยนมุมมองก่อน อ่ะดวล 1-1 กับเซอิน จะตายแล้ว แข็งว่ะ เดี๋ยวรอชุบแล้วกันนะครับ ส่วนน้องเซเลน่าของเรา ก็แย่เนี่ยเหมือนเซอินนี่โดนแช่แข็งก็แบบไม่ได้ตีเหมือนกันดูดิ แย่ครับผู้ชมโคตรตึง ไม่น่าไหว <laughs> นี่เห็นไหมมีฮิวฟื้นฟูขึ้นมาเรื่อยๆก็ยังพอได้สักเฮือกหนึ่ง อันติไป โอเคชุบได้แล้วท่านผู้ชม น่าจะแหกแพ้สไปว่ะแพ้ทางสไปท่านผู้ชมเจอสไปเมื่อไหร่เนี่ยแหกทุกที โหลี่ชีตยอม <laughs> โคตรตึงสไปมันสตันด้วยแล้วแถม damage หมู่ด้วยอ่ะแล้วเขามีลูดี้ด้วยนั่นแดงกี่ตัววะนะ แดง3มา
Dying right now may be better. Dying right now may be better for you.
เอา แล้วมาเจอตัวนิ่มๆ <laughs> นี่ถ้าเจอตัวละครแบบนี้ LuangKhai สบายอยู่แล้วท่านผู้ชม โอ้อะไรวะเนี่ย จริงๆถ้าเจอแผนนี้โคเซตก็ยิงสบายด้วยนะครับโคเซตจะไม่โดนล้วงข้างหลังนะ เนี่ยเห็นไหมฮิวรัวๆเลยนะครับเลือด LuangKhai ไม่ลดเลยนะ อาจจะต้องใช้ไอรีนมาทำ damage แทนโคเซตแล้วแหละสงสัย ดูทรง โคเซตฟ้ามันแบบโดนล้วงแล้วตายง่ายอะครับท่านผู้ชมขนาดมีฮิวช่วยนะ แต่โคเซตแดงนี่ไม่รู้นะ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเจอสไปซ์จะรอดไหมนะฮะท่านผู้ชม เอาเขาชุบมาเหรอวะ อมตะวะ สบายไป
Glory to Fodina!
เราได้ damage มาจาก ไอรีนพอสมควรเลยนะครับ อ้าวแล้วรอบนี้
Dying right now may be better.
ก็
Dying right now may be better for you.
<laughs> ไม่เจอสไปซ์เหรอวะอยากเจอสไปซ์ดูว่ารอดไหม มาดูเซเลน่านะเซเลน่าวิลเลียมของเรานะถึกนะท่านผู้ชมแล้วฮิวรัวๆนะท่านผู้ชม ไม่อยากจะโม้แล้วได้เกาะจากน้องคารินมาด้วยนะ อันนี้อาจจะเป็น ทีมใหม่ของ LuangKhai เลยก็ได้อะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีตัวแดงตัวเดียวตอนนี้ได้ตัวแดงเพิ่มอีกตัวหนึ่งแต่เรายังไม่ค่อยได้ใช้ ยังปั้นเวลปั้นอะไรไม่ค่อย เท่าไหร่ที่ เฮ้ยคารินจะตายถ้าคารินโดนล้วงเนี่ยพอเล่นแบบนี้เห็นไหม ปกติโคเซตโดนล้วงเอา ถ้าคารินโดนล้วงแบบนี้เราก็ชุบไม่ได้นะแต่ไม่ใช่ปัญหา มา เซอินเจอเซอิน ยังไง โดน stun อ้อ ทำไม stun อย่างวะน่ะ เฮ้ย
Woohoo! This is exciting! Let's all go together!
อ้อ stun รัวๆเลย เอา เฮ้ยแม่งเมื่อกี้เจอสไปซ์ตอนนี้ไม่เจอ เอามาดิ โอ้ไม่มีสไปซ์จริงว่ะ ไปไหนหมดแล้วอ่ะ เจอสไปซ์สวยท่านผู้ชม ตัวโกงเลยท่านผู้ชมบอกเลย โกงจริงไม่ได้โกงเล่น คารินโดนล้วงไหม ไม่โดนล้วงนะรอบนี้ โอ้ แบบนี้ก็ น่าจะผ่านสบายๆอีกเหมือนกันนะครับ เซอินมาล้วงหนูน้อย นี่ เซอินฟันฉับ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  เป็นตัวล้วงที่ดีนะเซอินนะมันจะไปล้วงตัวที่เลือดน้อยแล้วก็อยู่ด้านหลังนะฮะ เหมือนเมื่อกี้คาริน LuangKhai โดนล้วงยับเลยนะ ฮิวเยอะๆเซเรน่าน้องเซเรน่าทำไมไม่ฮิว ฮิวสิ ฮิวได้แล้ว <laughs> โอ้ยเซอินตายอ่ะเนี่ยมันฮิวช้า ไม่เป็นไรฮะเซอินโดนชุบขึ้นมาแล้ว โอ้ แล้วมาชนะรัวๆเฉยเลย อันนี้ที่ชนะไม่ใช่เอาไอรีนมาหรอกท่านผู้ชม มันชนะเพราะว่า <laughs> มันไม่เจอไอตัวสไปซ์อะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะ นอกเรื่องมามากแล้วเนี่ยเราจะมาบอกวิธีหาสัตว์เลี้ยงฟ้าเฉยๆ <laughs> มาสักไกลเลย แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ